สวัสดีครับ ผมอาจารย์วิสุทธ์นะฮะจาก Qzy Management วันนี้เราจะพูดใน ISO 9001 สองพันสิบห้า ในกรณีข้อ แปดจุดหนึ่ง นะครับ เราพูดในเชิงของทฤษฎีก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวค่อยดูตัวอย่างกันง่ายๆนะครับนะอ่ะคุณดูตรงนี้นะครับ เขาบอกไว้ในข้อกำหนดเขาบอกว่านะฮะข้อ แปดจุดหนึ่ง ก็คือคุณจะต้องมีการวางแผน <coughs> ในการดำเนินการและควบคุมนะกระบวนการเหล่านั้น <coughs> นะฮะเพื่อให้บรรลุผลที่เราต้องการนะครับเขาบอกว่าในการวางแผนและควบคุมเนี่ยต้องคำนึงถึงกระบวนการที่ถูกกำหนดไว้ในข้อ สี่จุดสี่ นะฮะเพราะเราจะกำหนดเอาไว้ว่ามีกระบวนการอะไรบ้างที่เกี่ยวข้อง แล้วแต่ละกระบวนการเนี่ยรับผิดชอบกิจกรรมกิจกรรมอะไรกันบ้าง นะครับนะมันควรจะต้องมีการจัดทำเอกสารเอกสารอะไรที่มีความจำเป็นในการที่จะเอื้ออำนวยต่อความสอดคล้องของผลิตภัณฑ์และบริการกันบ้าง นะครับ ตรงนี้ต้องคำนึงถึง เสร็จแล้วนะฮะ <coughs> มาตรการที่กำหนดไว้ในข้อ หก ก็คือข้อ หกหนึ่งสอง กับ หกสองสอง หกหนึ่งสอง ก็คือมาตรการในการจัดการความเสี่ยงและโอกาสเนี่ยทำอะไรกันไว้บ้างนะครับ ต้องคำนึงถึงนะครับ ข้อ หกสองสอง ก็คือมาตรการในการนะฮะบรรลุซึ่ง เค พี ไอ นะครับ เค พี ไอ Action Plan เนี่ยนะฮะเราก็ต้องคำนึงถึง เพราะฉะนั้น นะฮะเวลาที่ นะวางแผนในการ ดำเนินการและควบคุมเนี่ยนะครับต้องคำนึงถึงข้อ สี่จุดสี่ นะฮะแล้วก็ข้อ หกหนึ่งสอง หกสองสอง ทั้งหมดด้วยนะฮะในแต่ละกระบวนการเพื่อที่จะกำหนด เกณฑ์ควบคุมค่าควบคุมในแต่ละกระบวนการได้อย่างเหมาะสมนะครับเราลองมาดูจาก step แรกก่อนนะครับนะเราว่าถึงทฤษฎีก่อนนะครับเขาบอกว่า คุณจะต้องมีการกำหนดข้อกำหนดสำหรับผลิตภัณฑ์และบริการตรงนี้ก็คือ Product spec Service spec ต้องทำให้เคลียร์นะครับว่าผลิตภัณฑ์ที่ เราทำขึ้นมาเพื่อสนองลูกค้าเนี่ยมันมีสเปคอะไรกันบ้างนะฮะที่จะต้องควบคุมกันนะฮะสเปคหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าตามนี้นะอ่าโอเคลูกค้ายอมรับไหมหรือว่าถ้าเป็นในเรื่องของ Service spec นะครับนะเรามีบริการให้ลูกค้าอย่างหนึ่งอย่างใดเนี่ยนะครับลูกค้าจะพอใจหรือไม่พอใจบริการเนี่ยอ้างอิงกันด้วยสเปคอะไรหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า อะไรต่ออะไรพวกนี้นะครับอย่างสมมุติคุณผลิตผลิตภัณฑ์นะฮะ ทำอะไรสักอย่างให้ลูกค้ามันก็จะมีของที่อยู่ในบรรจุภัณฑ์แล้วก็มีตัวบรรจุภัณฑ์เพราะนั้นสเปคหนึ่งขั้นตอนแรกเลยก็ต้องมาว่ากันว่านะฮะ property หรือคุณสมบัติของของที่อยู่ในนั้นเนี่ยนะฮะนะจะต้องมีคุณสมบัติยังไงมี chemical content ยังไงองค์ประกอบทางเคมีถูกต้องไหมต้องมีผลวิเคราะห์หนึ่ง สาม สี่ ห้าอย่างนี้นะนะฮะตัวบรรจุภัณฑ์นะถูกต้องถูกไซส์นะลาบง label ที่ติดอยู่ถูกต้องนะ appearance appearance นะครับภาพที่ปรากฏเห็นถูกต้องเป็นยังไงน้ำหนงน้ำหนักการบรรจุบรรจุถูกต้องไหมครบถ้วนไหมขาดเหลือไหมยังไงอะไรต่ออะไรพวกนี้อันนี้ก็เป็นสเปคหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าที่ต้องเคลียร์ให้ชัดๆว่านะเรายอมรับนะกันด้วยแค่ไหนยังไงนะครับนะอันนี้ก็คือกรณีของข้อ A ยกตัวอย่างกันนะครับส่วนกรณีข้อ B นะครับข้อ B เขาบอกไว้ว่าอย่างนี้ เขาบอกว่าในแต่ละกระบวนการที่มันผ่านไปเนี่ยนะครับกระบวนการ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เจ็ด แปด เก้า สิบนะครับจนกระทั่งจบเนี่ยนะครับแต่ละกระบวนการเนี่ยนะฮะนะคุณมันจะมีในเรื่องของ process กับ product ที่จะต้องควบคุม นะกระบวนการที่ หนึ่ง ก็จะต้องมี process control นะฮะแล้วก็มี product spec กระบวนการที่ สอง ก็จะต้องมี process control product spec กระบวนการ สาม ก็จะมี process control product spec กระบวนการ สี่ หก เจ็ด แปด เก้า สิบ ก็จะมี process control แล้วก็ product spec เพราะนั้นในแต่ละกระบวนการเนี่ยต้องมีการกำหนดว่าค่าควบคุมกระบวนการนะที่ หนึ่ง คืออะไรกระบวนการที่ สอง คืออะไร สาม คืออะไร สี่ คืออะไรนะครับเสร็จแล้วอีกฝั่งหนึ่งก็คือจะต้องมีนะฮะนะ product spec ของกระบวนการที่ หนึ่ง เมื่อทำขั้นที่ หนึ่ง แล้วผลิตภัณฑ์ต้องมีสเปคยังไงทำขั้นที่ สอง แล้วต้องเป็นสเปคยังไง ขั้นตอนที่ สาม ต้องมีสเปคยังไงนะครับพอมาขั้น สี่ ขั้น ห้า ขั้น หก ขั้น เจ็ด แปด เก้า สิบนะครับมันก็จะมีสเปคของแต่ละขั้น เพราะนั้นถ้าคุณทำในแต่ละขั้นเนี่ยนะครับนะพอผ่านขั้น สาม ปุ๊บนะครับขั้น สาม ก็ต้องถามว่าค่าควบคุมในกระบวนการของขั้นสามเนี่ยคุมด้วยค่าอะไรบ้างนะอาจจะมีการคุมในเรื่องของสปง speed ความร้อน ความดัน ความเร็วนะครับอะไรต่ออะไรพวกนี้นะครับนะพอทำผ่านขั้น สาม เสร็จนะฮะมันก็จะมีสเปคในการควบคุมว่าโอเค รูปลักษณ์หน้าตาจะเป็นประมาณนี้นะถ้าผ่านขั้นสามนะครับนะระยงระยะจะเป็นแบบนี้นะ ผิวพรรณจะเป็นแบบนี้นะไอ้นี้เขาเรียกว่า Product spec นะครับส่วน process มันก็จะเป็นลักษณะเป็นค่าควบคุมกระบวนการ ซึ่งในแต่ละกระบวนการตั้งแต่ หนึ่ง ลงไปถึง สิบ เนี่ยนะครับมันก็จะต้องแบ่งเป็น สอง ข้างคือค่าควบคุมกระบวนการ กับคุณสมบัติของผลิตภัณฑ์หรือ Product spec ในแต่ละขั้น มันก็จะมีมูลค่าเพิ่มขึ้นไปทีละนิดทีละนิดนะครับนะตามแต่ละกระบวนการที่ผ่านไป เพราะนั้นในกรณีข้อ B มามันก็คือการกำหนดค่าควบคุมในแต่ละกระบวนการ พร้อมทั้งมีการกำหนด <coughs> นะฮะ อ่าสเปคของผลิตภัณฑ์ในแต่ละกระบวนการนะฮะผ่านกระบวนการที่ หนึ่ง สเปคจะเป็นแบบนี้ สอง เป็นแบบนี้ สาม เป็นแบบนี้นี้นะครับนะเพราะนั้นตรงนี้ก็คือการกำหนดนะ process control กับ product spec ในแต่ละขั้นแต่ละขั้นแต่ละขั้นนะครับซึ่ง process control เนี่ยกำหนดเอาไว้เพื่อที่ให้ production ควบคุมในแต่ละกระบวนการ ส่วน product spec ก็คือกำหนดเอาไว้เพื่อที่ให้นะฮะเขาเรียกว่า in process คิว ซี ไปตามตรวจอะไรต่ออะไรพวกนี้จนกระทั่ง final นะครับ โอเคเนาะอันนี้คือข้อ B นะฮะในแต่ละกระบวนการก็จะต้องมีการกำหนดค่าควบคุมกระบวนการและ Product spec ให้ชัดเจนนะครับ ต่อมานะครับ ข้อที่เกี่ยวข้องโดยตรงก็คือข้อ D เขาบอกเมื่อมีการกำหนดแล้วนะครับ เราก็จะต้องมีการควบคุมให้เป็นไปตามที่กำหนดนะฮะทาง Production เองก็ต้องควบคุมค่าควบคุมกระบวนการในแต่ละกระบวนการที่กำหนดเอาไว้นะฮะเสร็จแล้วทาง คิว ซี นะฮะโดยเฉพาะ in process คิว ซี ก็ต้องไปตามตรวจว่าในแต่ละขั้นแต่ละขั้นแต่ละขั้นเนี่ยเมื่อผ่านกระบวนการ หนึ่ง สเปคมันเป็นไปตามที่กำหนดไหมผ่านกระบวนการ สอง เป็นยังไง สาม เป็นยังไง สี่ เป็นยังไงเป็นไปตามที่กำหนดไหมนะครับเพราะนั้นข้อ B กับข้อ D มันจะสัมพันธ์กันข้อ B ก็คือกำหนด ข้อ D ก็คือไปดำเนินการนะฮะควบคุมให้มันเป็นไปตามนั้นนะฮะนะ ทั้ง Production ด้วยทั้ง คิว ซี ด้วยนะครับนะเสร็จแล้ว มาที่ข้อ E ที่เกี่ยวข้องโดยตรงนะครับเขาก็บอกไว้ว่านะครับ คุณเองคุณอาจจะต้องมีการกำหนดนะฮะวิธีนะฮะ work instruction work instruction นะฮะในการผลิตหรือ work instruction ในการตรวจสอบนะครับนะในแต่ละขั้นอย่างเหมาะสมนะครับนะจะต้องมีการกำหนดวิธีการในการผลิตหรือการตรวจสอบอย่างเหมาะสม เสร็จแล้วเมื่อทำการผลิตหรือตรวจสอบแล้วนะฮะคุณจะไปมี หลักของหลักฐานอะไรจะไว้แสดงว่าคุณได้ดำเนินการควบคุมกระบวนการหรือผลิตนะแล้วเป็นไปตามสเปคของแต่ละขั้น คุณก็อาจจะต้องมีบันทึกบันทึกในแต่ละขั้น เพราะฉะนั้นในกรณีข้อ E ก็คือนะฮะคือการกำหนดนะฮะพวกวิธีการในการผลิตและตรวจสอบในแต่ละขั้น พร้อมทั้งมีการกำหนดออกมาว่านะครับนะ เมื่อผลิตแล้วหรือตรวจสอบแล้วคุณจะบันทึกบันทึกนะฮะเอาไว้ที่ไหนยังไงนะครับอันนี้นะครับเพราะฉะนั้นในกรณีของข้อ B นะฮะกำหนดกฎเกณฑ์นะในการควบคุม แล้วก็กำหนด Product spec ในแต่ละขั้น หลังจากนั้นข้อ D Production ก็คุม คิว ซี ก็ไปตามตรวจผลิตภัณฑ์หลังจากเสร็จแต่ละกระบวนการ นะฮะข้อ E นะครับนะ ก็จะต้องมีหลักถงหลักฐาน จากการควบคุมกระบวนการและก็การผลิตอย่างชัดเจนนะครับ คราวนี้มันมีแถมออกมาก็คือข้อ C เขาบอกว่าในแต่ละกระบวนการที่กำหนดออกมาเนี่ยนะครับควรจะมีการระบุเอาไว้ด้วยว่านะต้องการทรัพยากรคนเครื่องไม้เครื่องมือเครื่องจักรที่จะต้องใช้ในแต่ละกระบวนการประมาณไหนยังไงนะครับนะ อันนี้ โดยภาพรวมนะครับ แล้วเขามีโน้ตไว้ข้างล่างนิดนึงเขาบอกว่านะครับองค์กรจะต้องมีการควบคุมการเปลี่ยนแปลงที่วางแผนเอาไว้ อันนี้เนี่ย นะครับมันจะไปเน้นย้ำในกรณีนะครับก็คือข้อ หกจุดหนึ่งจุดสอง นะฮะวางแผนในการที่จะนะจัดการเรื่องความเสี่ยงหรือโอกาส แล้วก็ หกสองสอง ก็คือการวางแผนเพื่อจะให้บรรลุ เค พี ไอ ทั้งหลายแหล่เนี่ยนะครับนะ นะมันก็คือการวางแผนนะฮะ อ่าเขาเรียกว่ามันเป็นการวางแผนเพื่อที่จะเปลี่ยนแปลงบางสิ่งบางอย่างนะครับ เพราะนั้นคุณต้อง นะฮะคุณต้องไปควบคุมนะฮะการเปลี่ยนแปลงที่ถูกวางแผนเหล่านั้นผ่านขั้นตอนทั้งหลายแหล่นะครับที่เรากำหนดขึ้นมา เพราะนั้นในกรณีอันนี้เนี่ยนะครับในช่วงของการ นะเปลี่ยนแปลงสิ่งที่เราวางแผนเอาไว้ก่อนล่วงหน้าเนี่ยจากข้อ หกหนึ่งสอง กับ หกสองสอง เนี่ยนะครับนะคุณจะต้องคอยตามดู แล้วถ้าเกิดมันมี potential effect หรือ side effect คือผลข้างเคียงจากการเปลี่ยนแปลงต่างๆ เหล่านั้นที่เราวางแผนเอาไว้ล่วงหน้าแล้วเนี่ยนะครับ เราก็จะต้องหามาตรการในการจัดการนะครับ พูดง่ายๆก็คือต้องอาจจะต้องมีแผนสองในการที่จะรองรับกรณีที่มันมีนะฮะเหตุฉุกเฉินหรือผลข้างเคียงนะครับ ผลกระทบตามมาเป็นอย่างอื่นอะไรต่ออะไรพวกนี้นะครับ ซึ่งกรณีอันนี้นะครับมันจะไปโฟกัสที่ หกหนึ่งสอง กับ หก สองสอง นะครับไม่มันจะไม่ใช่ข้อ แปดห้าหก นะ อันนั้นจะไปโฟกัสในเรื่อง Control of Change นะครับเป็นการเปลี่ยนแปลงที่ไม่ได้ถูกวางแผนมาก่อนนะครับมันจะไปโฟกัสตรงนั้นมันจะคนละอันกัน นะส่วนกรณีกระบวนการไหนนะครับที่เราไม่ได้ทำเองแล้วเราใช้ outsource ถ้าเป็นกรณีแบบนี้นะครับเราก็ต้องมีการควบคุม outsource เหล่านั้นผ่านกระบวนการข้อ แปดจุดสี่ ตรงนั้นก็จะไปว่ากันอีกทีหนึ่งนะฮะคราวนี้เดี๋ยวต่อไปเราดูในส่วนของตัว ที่เป็นตัวอย่างนะฮะสักนิดหนึ่งแล้วกันเนาะนะครับ อ่ะนี่อันนี้นะครับดูตัวอย่างนิดหนึ่งนะครับในกรณีข้อ แปดจุดหนึ่ง มันก็จะมีในเรื่องของแผนคุณภาพนะครับนะแผนคุณภาพกับแผนการผลิต แผนคุณภาพเราเรียกภาษาทั่วไปก็เรียก Quality Plan บางคนก็เรียก Q-Plan นะฮะถ้าเป็นสายรถยนต์เขาเรียก Control Plan ถ้าเป็นทางด้านก่อสร้างเขาก็เรียก Inspection and Test Plan ซึ่งตรงนั้นก็เรียกเป็น ITP อะไรอย่างเงี้ยนะครับ ส่วนส่วนอีกอันนึงก็จะเป็น Production Plan หรือ Service Plan นะครับ อันนั้นเรา จะไม่อธิบายในรายละเอียด เพราะว่ามันเข้าใจได้ไม่ยากนัก เรามาพูดถึงตัว Quality Plan แล้วกันนะครับ ลองดูนะนะครับ ช่วงนี้มันมีโควิดนะครับนะ หลายๆ บริษัทก็ใช้ประกันสังคมกัน คราวนี้นะฮะ ผู้บริหารเขาก็บอกว่าเผื่อถ้าสมมุติว่านะฮะถ้าสมมุติว่านะฮะเรารู้สึกครั่งเนื้อครั่งตัวนะครับ แล้วรู้สึกว่า เอ๊มันเป็นไปได้ที่อาจจะไปติดโควิดที่ไหนมาสักแห่งหนึ่งนะฮะเขาก็บอกไว้ว่า คือถ้าคุณไปใช้ประกันสังคมบางทีมันอาจจะไม่ทันการ เดี๋ยวอาจจะถึงแก่ชีวิตซะนะครับเขาก็เลยนะครับนะเรียกโรงพยาบาลเอกชนสองโรงนะครับ ซึ่งนะครับสองโรงก็เป็นโรงพยาบาลที่มีชื่อเสียง เขาจะให้ประชาสัมพันธ์โรงพยาบาล A กับ B เนี่ยมา present เรานะครับนะเพื่อที่จะนะครับให้เราพิจารณานะครับเลือกที่จะใช้บริการ ซึ่งอันเนี้ยจะไม่อยู่ในประกันสังคม แต่บริษัทเขาค่อนข้างเป็นห่วงพนักงานเขากลัวว่าเฮ้ยถ้าคุณมีแนวโน้มว่าจะเป็นโควิดเนี่ยนะคุณใช้ประกันสังคมไม่ทัน เดี๋ยวให้คุณไปใช้โรงพยาบาลเอกชนที่มีชื่อเสียงสองโรงนี้เลย แล้วถ้ามีค่าใช้จงค่าใช้จ่ายยังไงเนี่ยเดี๋ยวทางบริษัทเนี่ยจะออกให้หมดเลยนะครับ คราวนี้เราลองมาไล่ดูกัน นะครับว่าโรงพยาบาลเอกชน A กับ B A เนี่ยคุณคุณก็ไม่เคยใช้บริการ B ก็ไม่เคยใช้ แต่เดี๋ยวจะมีประชาสัมพันธ์โรงพยาบาล A กับ B เขาเอาแผนคุณภาพมา present คุณ และให้คุณพิจารณาว่าคุณเนี่ยนะครับนะอยากจะฝากชีวิตไว้กับโรงพยาบาล A หรือ B นะฮะถ้ามีลางสังหรณ์ว่าตัวเองจะเป็นโควิดอ่ะคุณดูนี่นะโรงพยาบาล A นะครับโรงพยาบาล A คุณเห็นกระบวนการนะฮะอันนี้ process กระบวนการนะฮะนะมีกระบวนการอะไรบ้างนะครับนะนะแต่ละกระบวนการมีค่าควบคุมนะอันนี้คือ control ค่าควบคุมคุมด้วยค่าอะไร แล้ว limit ก็คือนะฮะค่าควบคุมคือเท่าไหร่นะครับนะอันนี้กระบวนการอะไร นะครับนะเกณฑ์ควบคุมคืออะไรแล้วค่าควบคุมคืออะไรนะครับแล้วในการควบคุมค่าเหล่านี้อ้างอิงวิธีการทำงานที่ไหนอันนี้คือ refer แล้วใครรับผิดชอบอันนี้ก็คือ response นะครับก็จะมีกระบวนการมีเกณฑ์ควบคุมมีค่าควบคุม นะมีอ้างอิงแล้วก็ผู้รับผิดชอบกระบวนการที่หนึ่งของโรงพยาบาลคืออะไร เวชระเบียนโอเคไหมคือผมเขียนออกมาเนี่ยประมาณสักห้า หก เจ็ดกระบวนการเนี่ยอันนี้เป็นการยกตัวอย่างแบบข้ามๆนะครับนะไม่ได้ละเอียดครบทุกกระบวนการแต่เพื่อให้เห็นภาพเฉยๆนะครับกระบวนการแรกเวชระเบียนเวชระเบียนก็มีเกณฑ์ควบคุมหลายตัวผมยกมาตัวหนึ่งคือเวลาโรงพยาบาล A เขาบอกว่าต้องไม่เกินห้านาที โอเคไหมนะฮะอ้างอิง ดับเบิลยู ไอ ในการปฏิบัติงานของเวชระเบียนเขาจะมีส่วนงานเขานะผู้ที่รับผิดชอบอยู่ที่เคาน์เตอร์ก็คืออ่ะอันนี้เป็นน้องฟ้าอ่ะยกตัวอย่างง่ายๆนะครับนะคุณดูนะพอมาขั้น B ไอ้โทษนะมาโรงพยาบาล B โรงพยาบาล B ก็มีเวชระเบียนเหมือนกันค่าควบคุมไอ้เกณฑ์ควบคุมก็คือเวลานะแต่ค่าควบคุมเขาบอกว่าไม่เกินสิบห้านาทีได้บัตรนะครับนะมีวิธีการปฏิบัติงานคือ ดับเบิลยู ไอ เวช B นะครับอันนี้ก็เป็นน้องนะครับน้องชารีนะนะครับเป็นคนดูแลนะกระบวนการตรงนี้อยู่นะฮะ จริงๆถ้าคุณจบการศึกษาจากโรงเรียนที่ไม่แย่นักสามัญสำนึกเนี่ยนะมันจะทำให้คุณเลือกโรงพยาบาลไหนถ้าคุณมีข้อมูลเฉพาะกรณีของของบรรทัดแรกคือเวชระเบียนนะส่วนใหญ่ก็คงจะเลือก โรงพยาบาล A เพราะว่าห้านาทีได้บัตรโรงพยาบาล B สิบห้านาทีได้บัตรใช่ไหมครับอ่ะเท่าที่เรามีข้อมูลขั้นตอนแรกเราเลือกโรงพยาบาล A กัน คราวนี้เรามาดูกระบวนการที่สองตบตตบตคืออะไรตบตคืออะไรครับตบตคือตรวจเบื้องต้นนะครับตรวจเบื้องต้น ตรวจเบื้องต้นใช่ไหมเพราะว่าพอเราไป รายงานตัวเสร็จเราก็จะต้องไปตรวจเบื้องต้นผมก็ยกมานะฮะเกณฑ์ควบคุมอันหนึ่งของตรวจเบื้องต้นก็คืออะไร accuracy เครื่องมือวัดเพราะคุณต้องไปวัดความดันวัดน้ำหนักวัดอุณหภูมิอุณหภูมิร่างกายอะไรต่ออะไรพวกนี้นะครับโรงพยาบาล A นะครับ accuracy เครื่องมือวัดเขาบวกลบสิบ คำว่าบวกลบสิบคือความเที่ยงตรงเนี่ยบวกลบสิบเพราะนั้นร้อยหนึ่งนะครับมันอาจจะอ่านอยู่ระหว่างเก้าสิบถึงหนึ่งร้อยสิบนะครับอะไรประมาณนี้นะครับนะซึ่งในการควบคุม accuracy เขาก็จะมี work instruction ของเขาแล้วก็มีผู้รับผิดชอบในส่วนงานสอบเทียบมาดูโรงพยาบาล B ตบตตรวจเบื้องต้น accuracy นะฮะความเที่ยงตรงเครื่องมือวัดอยู่ระดับบวกลบ สามเปอร์เซ็นต์ นะครับนะหลายๆคนบอกเฮ้ยไอ้บวกลบสามความหมายคือไงหนึ่งร้อยนะฮะนะมันอาจจะกลิ้งอยู่ระหว่างนะครับคือค่าจริงหนึ่งร้อยเนี่ยอ่านออกมาอาจจะอ่านอยู่ที่ประมาณสักเก้าสิบเจ็ดนะครับนะเก้าสิบเจ็ดถึงประมาณหนึ่งร้อยสามนะครับแต่ถ้าเป็นโรงพยาบาล B เนี่ย accuracy สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยหนึ่งร้อยเนี่ยอาจจะอ่านอยู่ที่ประมาณ เก้า สิบ ดิ้นไปถึงประมาณหนึ่งร้อยสิบนะฮะนะพอมาเจอตรงนี้ปุ๊บหลายๆคนชักเริ่มหวั่นไหวแล้วเฮ้ยโรงพยาบาล A เนี่ยคอยห้านาทีก็จริงแต่ดูท่าทางจะเครื่องมือมันเพี้ยนเยอะโรงพยาบาล B เนี่ยคอยสิบห้านาทีก็จริงนะครับแต่เฮ้ยนะเครื่องมือเนี่ยมันเพี้ยนแค่ประมาณ สามเปอร์เซ็นต์ เองหลายๆคนชักจะเริ่มเปลี่ยนใจแล้วใช่ไหมนะครับนะจากร้อยคนตอนแรกอยู่โรงพยาบาล A โรงพยาบาล B ไม่มีเลยสักพักเนี่ยนะครับนะนะไอ้ร้อยคนเนี่ยอาจจะมีสักเก้าสิบห้าคนเริ่มจะเปลี่ยนมาใช้โรงพยาบาล B แล้วนะครับเพราะอะไรเพราะอาจจะไม่ค่อยได้แคร์ในเรื่องของเวลาคอยตรงนั้นเท่าไหร่แต่รู้สึกว่าเครื่องมือวัดมันมันเนียบกว่าเยี่ยมกว่าอะไรต่ออะไรพวกนี้นะครับโอเค นะครับอย่างสมมุติอันนี้นะครับคุณวัดความดันออกมาสองร้อยให้พึงสังวรไว้ว่าอาจจะอยู่ที่หนึ่งร้อยแปดสิบหรือไม่ตอนนี้ไปสองร้อยยี่สิบแล้วอะไรประมาณนี้นะครับแต่ถ้าบวกลบสามนะฮะวัดออกมาสองร้อยก็อาจจะอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่อ่ะหนึ่งร้อยเก้าสิบสี่ถึงไม่ก็สองร้อยหกแค่นั้นเองนะมันก็จะเพี้ยนไม่เยอะเพราะฉะนั้นหลายๆคนก็จะเปลี่ยนใจมาอยู่นะเลือกโรงพยาบาล B แล้วนะครับอ่ะอย่าเพิ่งตัดสินใจซะทีเดียวนะครับ มาดูขั้นที่สาม ขั้นที่สามเนี่ยนะครับโรงพยาบาลต้องมีจัดซื้อใช่ไหมมีเยอะแยะเลยนะก็ต้องมีการตรวจรับจัดซื้อเอายกมาตัวอย่างหนึ่งก็คือจัดซื้อพารารู้จักยาแก้ปวดหัวนะครับพาราเซตามอลห้าร้อยไหมรู้นะครับนะทุกคนเคยทานนะครับนะเขาบอกไว้ว่านะครับนะเกณฑ์เขาเรียกว่าค่าควบคุมในการตรวจรับเขาก็จะใช้ตัวปริมาณพาราต่อเม็ด พาราห้าร้อยนะครับ ปริมาณพาราต่อเม็ดเนี่ยโรงพยาบาล A เขาบอกว่านะฮะถ้ามันมีปริมาณพารามากกว่าเท่ากับสี่ร้อยห้าสิบมิลลิกรัมต่อเม็ดเขารับละพูดง่ายๆก็คือจริงๆมันควรจะมีห้าร้อยนะแต่สำหรับโรงพยาบาล A เขาบอกว่าถ้ามันเกินสี่ร้อยห้าสิบมิลลิกรัมต่อเม็ดปุ๊บเขาถือว่าใช้ได้แล้วผ่านแล้วนะครับอ่านะครับเพราะนั้นอาจจะเป็นลักษณะของยาตกเกรดก็ได้นะครับนะหรือถ้าพูดง่ายๆติดตลก สองพัน รับไหมก็รับเหมือนกันถ้าภายใต้เกณฑ์นี้ใช่ไหมปกติถ้าคุณกินคุณกินสองเม็ดผู้ใหญ่สองเม็ดก็ประมาณ หนึ่งพัน นะครับนะถ้าเป็นสี่ร้อยห้าสิบคุณก็จะได้ประมาณเก้าร้อยมันก็ drop ไปหน่อยแต่ถ้าเกิดเม็ดหนึ่งประมาณ สองพัน คุณก็รับเพราะนั้นคุณกินสองเม็ดกลายเป็น สี่พัน เนี่ยนะครับนะจากตัวร้อนๆเนี่ยกินเข้าไปเนี่ยแทนที่จะได้พันกลายเป็น สี่พัน เนี่ยคุณอาจจะหนาวสั่นเลยก็ได้อะไรต่ออะไรพวกนี้เพราะนั้นคุณเห็นแล้วว่าเฮ้ย นะในเรื่องของการควบคุม คุณภาพของยาชักจะไม่ค่อยเข้าท่าอะไรเงี้ยมี ดับเบิลยู ไอ นะมีเภสัชระดับสามคอยตรวจรับอะไรก็ว่ากันไปอ่ะคราวนี้เรามาดูโรงพยาบาล B โรงพยาบาล B จัดซื้อพาราห้าร้อยเหมือนกันเขาก็บอกปริมาณพาราต่อเม็ดเหมือนกันแต่เขาบอกว่าเขาจะรับยาตรงนี้เข้าเนี่ย เขาต้องคุมว่าพาราเหล่านี้นะครับนะเวลาเช็คโดยแลบแล้วเนี่ยปริมาณพาราต่อเม็ดต้องบวกลบไม่เกินสิบมิลลิกรัมเพราะฉะนั้นหนึ่งเม็ดเนี่ยจะรับ ปริมาณพาราต้องอยู่ที่สี่ร้อยเก้าสิบถึงห้าร้อยสิบเพราะฉะนั้นถ้าคุณทานสองเม็ดเนี่ยโอกาสที่มันจะเพี้ยนได้จากโรงพยาบาล B เนี่ยมันก็จะอยู่ที่ประมาณเก้าร้อยแปดสิบโอเคไหมถึงประมาณ หนึ่งพันยี่สิบ นะชัวร์กว่าไหมอ่ะโอเคเพราะฉะนั้นไอ้สี่ห้าคนที่ยังเหลือเหลืออยู่โรงพยาบาล A ตอนนี้ชักจะเริ่มกระดกก้นมาอยู่โรงพยาบาล B กันหมดแล้วฮะนะครับถึงแม้มันจะคอยนานในตอนต้นแต่ดูเหมือนว่าเครื่องมือวัดมันจะเนียบกว่า ยาจะดีกว่าอะไรประมาณนี้นะครับนะอ่ะยังไม่พอนะครับต่อมาดูอีกขั้นหนึ่งไหนๆถ้าเป็นโรงพยาบาลแล้ว เราจะหลีกหนีเรื่อง medical service ไม่ได้บริการทางการแพทย์ซึ่งเป็นหัวใจหลัก เรายกตัวอย่างมาสักกิจกรรมหนึ่งนะครับ surgery คือผ่าตัดโอเคไหม operation นะครับ ค่าควบคุมวัดกันด้วยอะไรดีจำนวนคนตายแล้วกันดีไหมอ่ะจำนวนคนตายโรงพยาบาล A เขาบอกว่านะครับตายไม่เกิน หนึ่งเปอร์เซ็นต์ แน่นอนนะครับร้อยคนตายไม่เกินหนึ่งคนอ่ะโอเค ดับเบิลยู ไอ surgery นะครับดรวิอะไรวิอะไรอ่านะครับเขียนไม่ทันสุดนะครับอ่าว่ากันไปนะครับอันนี้ร้อยคนตายหนึ่งคนโรงพยาบาล B อ่ะนะ medical service ส่วน surgery เนี่ยนะครับนะจำนวนคนตายไม่เกิน ศูนย์จุดหนึ่ง คำว่า ศูนย์จุดหนึ่ง คือทำร้อยคนตายไม่เกิน ศูนย์จุดหนึ่ง คนเพราะนั้น หนึ่งพัน คนนะครับก็คือตายไม่เกินหนึ่งคนแค่นั้นเองนะครับนะ ดับเบิลยู ไอ นะครับในการ operation อันนี้ ด็อกเตอร์ Sir นะครับ ด็อกเตอร์ Sir นะครับนะจริงๆแล้วนะคุณเห็นความแตกต่างไหมอันนี้นะครับพันคนตายคนหนึ่งอันนี้ร้อยคนตายคนหนึ่งต่างกันกี่เท่าสิบเท่านะครับโอเคไหมนะฮะไปไปมาๆตอนนี้โรงพยาบาล A ไม่น่าจะเหลือสักคนแล้วเนาะน่าจะมาอยู่โรงพยาบาล B กันหมดใช่ไหมคอยสิบห้านาทีก็จริงใช่ไหมครับแต่เครื่องมือวัดดีกว่านะเรื่องยาก็ดูสึงดูเหมือนว่าจะควบคุมคุณภาพดีกว่านะครับแล้วก็ในเรื่องของฝีมือหมอก็ดูเหมือนจะเจ๋งกว่าอะไรประมาณนี้นะครับนะอ่ะพอเราเข้าสู่กระบวนการนะฮะบริการทางการแพทย์ก็ต้องมีการพักฟื้นคุณมาดูนี่มาดูนี่นะครับนะบางคนอาจจะเปลี่ยนใจก็ได้นะครับพอผ่าตัดเสร็จก็ต้องพักฟื้นเข้าสู่วอร์ดใช่ไหมนะเข้าสู่วอร์ดนะฮะมีค่าควบคุมนะครับคือ nurse figure อ่านะครับโรงพยาบาล A นะครับเขาบอกว่าค่าควบคุมของ nurse figure คือนะครับสามห้า ยี่สาม สามห้าเฮ้ยมันตัวเลขอะไรเนี่ยยี่สามห้า ยี่สาม สามห้านะบางคนหัวเราะกิ๊กกิ๊กนะครับอ่านะครับจริงๆอันนี้ nurse figure ก็คือสัดส่วนพยาบาลอ่าเห็นพยาบาลตรงนี้ไหมสวยมากไหมรูปร่างหน้าตาดีมากใช่ไหมอกเป็นอกใช่ไหมเอวเป็นเอวใช่ไหมอ่าโอเคนะฮะหลายๆคนบอกเฮ้ยแล้วโรงพยาบาล B เป็นไงนะครับ nurse figure สี่สิบนะครับสี่สิบ สี่สิบเป็นไงนะครับอกสี่สิบเอวสี่สิบสะโพกสี่สิบนะเป็นไงโอ้นะครับนะหลายๆคนบอกเป็นไงรับบริการทางการแพทย์โรงพยาบาล B เสร็จขอ transfer ตัวเองย้อนไปพักฟื้นที่โรงพยาบาล A ได้ไหมไม่ได้นะครับนะอันนี้คุณต้องเลือกที่จะตัดสินใจมันมีทั้งจุดดีและจุดด้อยนะแต่คุณจะเลือกแบบไหนอ่ะนะครับนะตรงนี้มันก็จะมีผู้รับผิดชอบอยู่นะฮะเป็นทางด้านพยาบาลประจำวอร์ดอ่าหัวหน้าอะไรต่ออะไรพวกนี้แล้วมาดูขั้นสุดท้ายนะครับยกตัวอย่างแคชเชียร์ต้องจ่ายเงินนะค่าควบคุมก็คือไอเกณฑ์ควบคุมค่าควบคุมก็คือเรื่องเครดิตนะฮะส่วนไอเกณฑ์ในการควบคุมก็คือเครดิตค่าที่คุมก็คือ cash only นะครับนะโรงพยาบาลโทษนะนี่คุณลุงดีเนี่ยนะครับเขาบอกโรงพยาบาล A นะครับโรงพยาบาล A นะครับโรงพยาบาล A นะครับนี่โรงพยาบาล A อันนี้นะครับผมสลับกันนิดนึงอ่านี่นะครับโรงพยาบาล A นะครับ นะครับโรงพยาบาล A เขาบอกไว้ว่าให้เครดิตนะครับนะออกวันนี้จ่ายปีหน้านะครับพูดง่ายๆก็คือให้เครดิตสามร้อยหกสิบวันนะครับกรณีของโรงพยาบาล B เครดิตนะครับนะเครดิตเขาบอกว่าต้อง cash only ก็คือถ้าจะออกเมื่อไหร่ต้องจ่ายสดเมื่อนั้นนะครับ เป็นไง คุณลองตัดสินใจที่นะครับนะอยากจะอยู่โรงพยาบาล A หรือโรงพยาบาล B โรงพยาบาล A มีจุดเด่นคืออะไรนะครับก็คือ ทำบัตรในห้านาทีเองนะครับ เสร็จแล้วก็พยาบาลสวยใช่ไหมอ่ารูปร่างหน้าตาดี แล้วก็เรื่องจ่ายเงินเนี่ยค่อนข้างแฟร์เลยนะครับนะออกไปปีนี้นะครับปีหน้าค่อยมาจ่ายก็ได้อ่าโอเคนะครับแต่ถ้าเป็นโรงพยาบาล B เป็นไงนะครับนะ เวชระเบียนนานอันนี้ไม่ค่อย work นะครับวอร์ดพยาบาลก็ไม่สวย เงินก็เก็บสดโอ้โหไม่ work นะครับแต่เยี่ยมในสามกระบวนการหลักคืออะไรตรวจเครื่องมือวัดเยี่ยมนะครับยาเยี่ยมหมอเยี่ยมอ่าโอเคนะครับ อันนี้คุณจะเลือกโรงพยาบาลไหน A หรือ B ดี <laughs> นะครับนะเป็นผมผมก็คงเลือกโรงพยาบาลโรงพยาบาล B นะครับโรงพยาบาล B นะครับใช่ไหมพวกคุณเลือกโรงพยาบาลไหน A หรือ B จริงๆแล้วคุณไม่เคยใช้บริการจากโรงพยาบาล A หรือโรงพยาบาล B แต่เมื่อเขานำแผนคุณภาพนะครับมาเพื่อนำเสนอให้คุณเกิดความเชื่อมั่นไอ้แผนคุณภาพมันก็คือการกำหนดเกณฑ์ในการทำงานซึ่งมันก็จะกำหนดไว้ใน work instruction ที่เกี่ยวข้องต่างๆเหล่านั้นบางคนก็จะเอาขั้นตอนทั้งหลายแหล่นะครับมาทำเป็น flow ให้เห็นแล้วสรุปออกมาเป็นแผนคุณภาพนะแต่จริงๆหน้างานเขาก็จะอิงพวก work instruction ที่เกี่ยวข้องในแต่ละขั้นของเขาซึ่งมันก็จะมีนะฮะค่าควบคุมเกณฑ์ควบคุมดังต่อไปนี้แหละแต่เวลาเอามาต่อโยงกันเป็น Quality Plan แบบนี้เพื่อที่จะใช้ในการดูได้อย่างง่ายดายนะครับในการพรีซง present หรือนำเสนอความเชื่อมั่นกับลูกค้านะครับซึ่งคุณไม่เคยใช้บริการแต่เมื่อคุณเห็นแผนคุณภาพแล้วนะครับคุณก็เกิดความเชื่อมั่นแตกต่างกันออกไปตามแต่ละความเข้มข้นของแผนที่ มีการควบคุมกระบวนการกันอยู่นะครับซึ่งนะครับในกรณีนี้ก็เป็นตัวอย่างของแผนคุณภาพของกิจกรรมในเรื่องของสถานบริการนะครับโอเคเนาะเพราะนั้นในกรณีของแผนคุณภาพ จะว่าไปก็คือเป็นแผนที่ทำให้เกิดความเชื่อมั่นในแต่ละกระบวนการว่าเรามีเกณฑ์ควบคุมแบบนี้มีค่าควบคุมแบบนี้ส่วนก็จะเชื่อมากหรือน้อยมันก็ขึ้นการกำหนดเกณฑ์ว่ามันเข้มข้นกันมากน้อยแค่ไหนอะไรต่ออะไรพวกนี้นะครับนะ ซึ่งปกติมันจะไม่ได้เปลี่ยนแปลงบ่อยๆ พวกนี้มันจะค่อนข้างคงเส้นคงวาถ้ากระบวนการของเรามันยังคงเดิมแต่อีกส่วนหนึ่งก็คือพวก production plan service plan แผนการผลิตแผนบริการพวกนี้จะเป็นแผนประจำเดือนแผนประจำสัปดาห์แผนประจำวันอะไรต่ออะไรพวกนี้ นะฮะไม่ว่าจะเป็นแผนแบบไหนก็จะแปรเปลี่ยนไปเรื่อยๆมันขึ้นกับออเดอร์ที่มันเข้าขึ้นกับปัญหาปัญหาขึ้นกับโควิด situation อะไรต่ออะไรที่เข้ามามันก็จะทำให้สวิงไปสวิงมาพวกนั้นจะ dynamic อยู่ตลอดนะครับอันนั้นเราจะไม่พูดกันแต่ก็ให้เข้าใจว่าตรงนั้นมันก็อยู่ในกรณีของข้อ แปดจุดหนึ่ง เหมือนกันนะครับนะ โอเคนะครับอันนี้พอเข้าใจได้เนาะนะขอบคุณมากครับ